ร่วมสร้างสรรค์ความดีโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ตู้เย็นโตชิบ้าเคิร์ฟไลท์ ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน
อยากเล่นไหมยิงปืน แล้วถ้าตอบว่าไม่อยากล่ะคะ ต้องเล่นค่ะ อันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ เอาเลย เก่งมาก ไอ้ไอ้ค่ะ พวกมาเสี่ยวไหมว่าเสี่ยวชอบเข้ามาเลยค่ะ อะไรอะพี่ทำไมมีเสียงเด็กอะ
อยากออกแล้ว
ออกเหอะออกเหอะ
และนี่นะครับคือบรรยากาศใน ดี เอ็ม มหาสนุกของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่เราครับจะเข้าไปยังทุกๆโรงเรียน และสุดท้ายครับเป็นการแสดงเจตนารมณ์กันทั่วประเทศไทยครับ ทุกคนจะมีเข็มคนละหนึ่งอัน แล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปัง จะเป็นภาพพร้อมกันทั่วประเทศไทยครับ
เอ่ออันแรกนะครับคือตอนแรกที่ฟังว่าตัวคอนเซปต์ที่จะนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องของท้องแท้งแล้วก็ทิ้งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น มันเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะครับแล้วผมก็หวังที่จะเห็นอะไรที่มันเป็นการนำเสนอที่ออกมาชัดเจนนะครับอันนี้ จริงๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าเรื่องของการรณรงค์ให้ใช้ถุงยางใช่ไหมครับก็ทุกคนก็ทราบว่ามันควรจะต้องใส่คำถามคือทำไมไม่ใส่
คือเสียดายครับมันมันมันน่าจะเป็นวิธีที่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่านี้สักนิดนึงในระดับของเด็กมัธยมสมัยนี้เขาไม่ใช่สื่อสารอะไรที่ง่ายแบบนี้แล้วนะคะอันนี้มันจะลงไปที่เด็กประถมเอา
ใช่
แต่ถ้าไม่งั้นหรือเราจะเจาะกลุ่มเด็กประถมไปเลยว่าอีหนูเอ้ยอย่ามามีเพศสัมพันธ์เร็วนะลูกถ้าไปเรียนมต้นแล้วก็ต้องระวังถ้าพื้นฐานแรกเลยเนี่ยทำยังไงให้ไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรจนเกิดเรื่องท้องทำยังไงให้มันกระแทกว่าไม่ต้องมีหรือถ้ามีแล้วต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้มันชัดกว่านี้ช่วยเอา concept อะไรก็ได้พัฒนามันนิดนึงอ้อมเชื่อว่าวิธีคิดน่าจะดีแต่ต่างที่วิธีนำเสนอฝากด้วยนะคะ
จริงๆก็เข้าใจในจุดประสงค์นะครับว่า ถ้าต้องการลงไปสื่อสารกับเด็กมัธยมหรือเด็กเด็กมหาวิทยาลัยที่เป็นกลุ่มเป้าหมายระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า เนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่องของความสนุกสนานเรื่องท้องแท้งทิ้งเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องให้เด็กใช้ถุงยางแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวว่าต้องไปแท้งแล้วจะมีผีเด็กพี่ก็เลยมองว่าจริงๆถ้าอยากจะให้ไปเพิ่มเติมก็อยากจะให้เพิ่มเติมให้รู้สึกว่ามิติในการพูดถึงเรื่องแบบนี้มันมีมากกว่าสองมิตินี้นะครับ
ต้องบอกเลยว่าขึ้นมาตรงนี้ป๊อปค่อนข้าง ผิดหวังเล็กน้อยเกมที่น้องเอามาน้องบอกจะเข้าไปโรงเรียนใช่ไหมครับมันยังดูเด็กไปปะ แล้วการมาอยู่ใน D Ambassador มันต้องการอะไรที่แปลกใหม่และทำให้คนส่วนมากเข้าถึงคุณได้
คือเข้าใจว่าเวลาน้องๆทุกคนน้อยแต่ว่าถ้านำเสนอแค่นี้ไม่ผ่าน ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เวที D Ambassador มันเป็นเวทีของเด็กเล่นนะครับคือความคมในแง่กลยุทธ์ก็ไม่มีนะครับ รูปแบบการนำเสนอก็ไม่ผ่านนะครับก็อันนี้อยากจะขอให้นำนำไปลองตกผลึกให้มากขึ้นกว่านี้แล้วก็อยากจะให้คิดให้รอบมากกว่านี้อาจต้องเริ่มตั้งแต่เรื่องของความสัมพันธ์ ของคนในครอบครัวนะเรื่องของความรักนวลสงวนตัวแล้วก็ความรับผิดชอบแล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาคือโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ยากครับแต่ว่าเราก็มีความคาดหวังจากน้องๆทุกคนไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณมากครับ
คือคือที่ไปยืนข้างหน้านะฮะแล้วก็เขาคอมเมนต์มานี่ก็ชามันชาแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราทำอะไรวะ เราคิดว่าเราเก่ง เก่งแล้วเราไม่จำเป็นต้องซักซ้อมไม่ต้องไม่จำเป็นต้อง ทำอะไรอย่างที่เขาทำไม่ต้องมีสคริปต์เพราะเราจับใจความได้ นั่นมันที่โรงเรียนนั่นมันที่มหาวิทยาลัยแต่เวทีนี้มันไม่ใช่
ลึกๆแล้วมีความเสียใจนะครับก็ แต่ถ้ามองกลับกันกับความ ข้อดีของมันคือเขามองข้อเสียให้เราให้เราไปแก้ ก็เท่านั้นนะครับ
เสียใจมากเสียใจมาก มาก ก็เคยได้ยินนะคนอื่นเขาก็พูดกันมาว่าถ้าเราไม่เคยล้มเหลวเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ เติบโตในอนาคตได้หรอกไม่สามารถที่จะยิ่งใหญ่ได้หรอกคนที่เขายิ่งใหญ่เขาก็เคยล้มเหลวมาก่อน คือหนูฟังหนูก็ไม่รู้สึกอะไรนะแต่พอแบบมาเจอกับตัวจริงๆก็แบบ ก็หนักหนาเอาการอยู่นะ
เอาละครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับทีม ดี สอง นะครับดูเหมือนว่าอาจจะยังมีความสับสนในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ commentator ยังต้องการความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้นะครับมาดูทีมในลำดับที่สองกันบ้างดีกว่าครับนั่นก็คือทีม ดี สาม พวกเขามาในหัวข้อยาเสพติดครับ
และการแก้ไขปัญหายาเสพติดของเราจะแบ่งเป็นสาม step นะครับ step แรก เราจะมาช่วยกลุ่มเด็กที่อยู่ในสถานบำบัดเยาวชนกลุ่มที่สองจะเป็นเยาวชนที่เคยทำผิดมาก่อนกลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มของพวกเราเอง D Ambassador แล้วก็เพื่อนๆเครือข่ายของพวกเราเอง step ที่สองค่ะคุณแทงและน้องจอยค่ะเชิญค่ะ ทุกคนเคยไปวัดใช่ไหม
เคย
อ่ะเวลาเรามีความสุขเราไปที่ไหน
วัด
อ่ะ
แล้วเวลาเรามีความทุกข์เราไปที่ไหน
วัดค่ะ
อ่าเราเอาอะไรไปวัด
เราเอาตลับเมตรค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ เวลาไปวัดเอาอะไรไปวัด
เอาของดีๆไปถวายที่วัดใช่ไหมลูกอ่าเพราะฉะนั้นเกิดโครงการนี้ขึ้นมาบิณฑบาตยาเสพติดพระจะเอาไปทำอะไรคะน้องจอย
ฌาปนกิจเลยค่ะ
อ่าฌาปนกิจ
ฌาปนกิจ
อ๋อ
ฌาปนกิจยาเสพติด
อ๋อนี่แหละเป็น step ที่สองของเรา
สำหรับนะคะ step ที่สาม นั่นก็คือกราฟฟิตี้
เป็นการที่วัยรุ่นเราเอาสีนะคะไปพ่นตามกำแพงค่ะแต่ที่เราจะทำไม่เหมือนธรรมดานะคะมันจะลอยอยู่บนอากาศค่ะเคยเห็นไหมคะ
แล้วกำแพงไม่อยู่บนนี้อยู่บนอากาศพ่นยังไงน้องต้องสะพานโค้งเหรอครับ
ค่ะก็แล้วแต่ความคิดความไอเดียของเขาค่ะว่าเขาจะทำยังไงค่ะ
เออก็ ขอขอชมนะครับว่าอันนี้เห็นเลยว่าได้มีการซ้อมกันมาดีบิณฑบาตยาเสพติดเนี่ยนะครับคุณจะทำให้พระถูกจับทั้งหมด
เห็นด้วยตรงอันนึงนะคะที่ เอาคนที่มีปัญหาอยู่ก่อนแล้วไปแก้ปัญหาหรือไปไปหาทางป้องกันให้กับคนอื่นเพราะต้องยอมรับก่อนในจุดที่คนที่เลิกแล้วแล้วกลับไปเสพใหม่ตรงนี้ถ้าฝากว่าขยายผลตรงนี้ได้ยังไงทำยังไงเขาไม่กลับไปเริ่มใหม่อันนี้ก็น่าสนใจ
สามแนวทางที่ว่ามาเนี่ยมันเหมือนเป็นสามแนวทางที่เรากำลังจะพูดถึงเรื่องปลายทางถ้าสมมุติว่าจะเพิ่มเติมเรื่องของต้นทางต้นทางก็คือว่าทำอย่างไรไม่ให้คน เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็เริ่มต้นเห็นเห็นว่ามันมีเรื่องอย่างอื่นดีกว่าเรื่องยาเสพติดเริ่มเห็นคุณค่าในการไปทำอย่างอื่นมากกว่า
พี่ชอบ big idea หลาย ๆ อย่างนะครับถึงแม้ว่าในแง่ execution อาจจะทำไม่ได้แต่ว่าเรื่องของการบิณฑบาตหรือว่าการฌาปนกิจยาเสพติดถ้าทำในเชิงสัญลักษณ์ได้ก็จะดีนะครับอย่าใช้เอาทั้งหมด big idea ทั้งหมดมาร้อยคือตอนนี้สิ่งที่ทีมนี้ยังขาดอยู่คือขาด communication team ขอให้รวมเรื่องของเหล้าแล้วก็บุหรี่เข้าไปด้วย
ขอบคุณค่ะ
และที่เป็นกรรมการคอมเมนต์ก็ก็จริงนะครับก็คือแบบเรามีการจัดโครงการคือบางทีเราคิดอะไรที่มันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เวอร์พี่เวอร์แล้วกรรมท่านกรรมการเขามองว่าเฮ้ยมัน impossible มันเป็นไปไม่ได้คิดแบบเด็กๆอะทำได้คิดอะคิดไกลไปเถอะคิดแค่ไหนคิดไกลไปแต่การที่จะเดินไปให้ถึงอะยากครับ
คนเราทำอะไรมันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะซึ่งเราต้องเอาข้อคอมเมนต์นั้นแหละค่ะมาเป็นแรงผลักดันแล้วก็มาปรับปรุงโครงการของเราให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไป
ประเด็นในการสื่อสารออกมาไม่ตรงประเด็นนะครับ ยังไม่เป๊ะพอครับผม ข้อมูลยังไม่ ไม่ตรงจุดพอที่จะทำให้กรรมการซื้อไอเดียได้ครับ
ผ่านไปแล้วครับสองแนวคิดจากสองทีมนะครับเรามาดูแนวคิดสุดท้ายจากทีม ดี หนึ่ง กันบ้างครับพวกเขามาในหัวข้อ corruption นะครับเรื่องนี้สำคัญทีเดียวครับ
กลุ่มเราจะโดนเหมือนเพื่อนหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าอย่างกลุ่มแรก ที่ present ไปก็โดนเหมือนจะหนักอยู่เหมือนกันก็เห็นใจเพื่อนนะครับที่ที่คือตั้งใจทำงานเต็มที่แหละครับ มันก็ต้องมีที่เราทำงานแล้วก็มีข้อติชมยังมีข้อที่บกพร่อง ก็ทำให้สุดความสามารถเลยครับ
พี่ถามหน่อยนะน้อง น้องคิดว่าคอร์รัปชันคืออะไรครับ คอร์รัปชันนะครับการโกงครับ ความคิดคอร์รัปชันคือเอารัดเอาเปรียบ
โกงอะไรพวกนี้นะคะ
คอร์รัปชันคืออะไรครับน้อง คอร์รัปชันคืออะไรครับน้อง คอร์รัปชันคืออะไรครับ